มาเบิ่งความงามทิวทัศน์บรรยากาศเมือง เมืองบึงของหลงเด้อพี่น้องเอ้ย เมืองแห่ง เมืองแห่งพญานาค
ที่มาของถ้ำนาคีนาคาก็อยู่นี่
โอ้ยเว่าถึงพญานาคแล้วขนหัวลุก สงสัยเพิ่นมาต้อนรับเราบ่เหรอ สูงเป็นแต่ญาติล่ะพี่น้องเอ้ย มัน ปานขึ้นทายอยู่บนเครื่องบินเลยบัดนี้ เมืองนาคีนาคา